แม่ใหญ่ใหม่ จี โอ วัน Official ค่ะ อ่า จิออกไปหาอัน หน่อไม้ค่ะทุกคน หาหน่อไม้แกงกินสวยค่ะ อยู่บ้าน ในบ้านแม่ใหญ่ใหม่นี่แหละ สิไปหาหน่อไม้นะคะ หาหน่อไม้แกงกินสวยนะคะ มื้อนี้ลืมเด้ออันของอีหล่า แบ่ง นะคะ อย่าลืมแบ่งแบ่งของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง <laughs> เอ่อ แล้วก็ อันเงืดบ่พี่น้องมื้อนั้นน่ะ ที่ว่า พอพอการใช้ไลฟ์สดแหม มื้อเดียวแสนแปดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เงืดหลายว่าเพิ่นมื้อเดียวเพิ่นคือได้หลายแท้น่ะหนึ่งในล้านเด้อพี่น้องอันพลัง เอฟ ซี เนาะพลัง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ อันยังบ่ทันเห็นหน่อไม้เฮ็ดดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บใบแมงลักกับไอ้ใบกระเจี๊ยบก่อนนะคะ ใบแมงลักกับใบกระเจี๊ยบนะคะ เอาไปอันใส่แกงหน่อไม้ค่ะ ฝนฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเอา ห่มไว้ก่อน แล้วก็จะเอาตะไคร้ไปด้วยนะคะ แกงหน่อไม้กินสวยค่ะทุกคน แกงหน่อไม้กินกลางวันร้อนๆนะคะ นี่ ยอดกระเจี๊ยบ เอาไปเป็นเปรี้ยวให้มันเปรี้ยว แกงจะถ้วยกินสองตายาย ใบอีตูใบอีตู ใบแมงลักนะคะทุกคน แกงใส่หน่อไม้ฮ้อนๆกินสวย ได้แล้วค่ะผักอีตูกับผัก กระเจี๊ยบเปรี้ยวๆเดี๋ยวไปหาหน่อไม้กันค่ะทุกคน ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้บุญหลงว่าไง เอ้บุญหลงว่าไงคะ โอ้ยยอดกระถินงามจัง เดี๋ยวไปซื้อส้มตำมากินด้วย เด็ดเด็ดกระถินก่อน หลงว่าไงครับผม ไปแล้ว หมาหลงค่ะทุกคนบุญหลงไปแล้วไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้วหลง นั่น นอนอยู่นี่เลย ไปแล้วไปแล้ว คือติมีมีแต่นอยาวแล้วแท้ล่ะ สิได้แกงติ สิได้แกงบ่หน่อไม้ เพิ่งเอาไป เดี๋ยวแม่ยายใหม่ก็ต้องเอานี้ละค่ะทุกคน ยอดสูงๆนี่แหละ ตัดเลย ตัดทิ้งเลย อันนี้ค่ะ จริงๆว่าอี นอตา ซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วสองคนนะคะ สองคนตายาย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้หวานว่าจะมีไหม ไปดูไผ่หวานกันค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวตัดไว้ให้มันแตกก่อนค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะชะอม ได้เอาเหยาะแกงถ้วยใหญ่ๆถ้วยเดียวกะ มีแห้งแล้วล่ะ เดี๋ยวตัดให้มันแตกยอดค่ะ ฝนตกนะคะ ฝนตกมันจะแตกยอดเอง โอ้ นี่ยังไม่ได้เก็บยอด ได้แล้วค่ะ โอ้ย พี่น้องคอยว่าอีไปหาอันหน่อไม้อยู่พุ่น อันนี้แม่นเห็ดหยังพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน เห็ดแม่นหยังค่ะทุกคน เห็ดอะไร เห็ดอะไร วัด เห็ดหยังล่ะ กินได้บ่ มันคือใหญ่แท้ กินได้บ่ มันเกิดขึ้นกับต่อไผ่โอ้ยมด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 กัดก้อย มันเกิดกับต่อตอไผ่ค่ะทุกคน เอา ไปแกงสักหน่อก่อนค่ะ หมดพี่น้องหมดหลาย หมดไต ได้แล้วค่ะไปไปแกงหน่อไม้กันค่ะ หายานางค่ะ ได้แล้วค่ะ เหลือยานาง ยานางใบบักใหญ่บักใหญ่เลย โอ้ยเจอล้างมดพี่น้องมดกัด ได้แล้วค่ะยานาง ได้ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย ตะไคร้ไปตำพริกแกงจ้า